พาท่านผู้ชมมายังหมู่บ้านของชนเผ่าทิเบต เพื่อชมบ้านแบบโบราณของชนเผ่าทิเบต ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นของชิน่าติ้งจู ผู้ที่ใช้เงินส่วนตัวสร้างถนนผ่าภูเขาที่สลับซับซ้อนและสูงชัน ซึ่งถนนที่สร้างนั้นมีระยะทางถึง 60 กิโลเมตรนะครับ เพื่อที่นำความเจริญมาสู่หมู่บ้าน จนปัจจุบันได้พัฒนามาเป็นอุทยานแห่งชาติปาลาเก๋อจง ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่บ้านทิเบตโบราณหลังนี้ตั้งอยู่ บ้านที่พาท่านผู้ชมมาดูวันนี้ก็เป็นบ้านทรงทิเบตแบบโบราณเพียงหลังเดียวที่เหลืออยู่ในตอนนี้นะครับ เป็นของหัวหน้าหมู่บ้านที่เป็นชนเผ่าทิเบตชื่อชิน่าติ้งจูนะครับ ก็เป็นลักษณะบ้านไม้3ชั้นเลยทีเดียวนะครับบริเวณภายในก็จัดข้าวของเครื่องใช้ไว้อย่างครบครันนะครับ น้ำที่อยู่ในอ่างนี่เย็นเจี๊ยบนะครับเพราะว่าบริเวณข้างนอกก็ฝนตกแล้วก็มีหิมะโปรยปลายลงมานะ ชนเผ่าทิเบตเขานับถือศาสนาพุทธนิกายวัชิรยานนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปเป็นอย่างนี้นะแล้วก็มีเตาผิงอยู่ตรงชั้น2นะเป็นห้องรับแขกไปในตัวนะ สมัยก่อนไม่มีไฟฟ้าก็จะต้องใช้ฟืน ก่อให้เกิดความร้อนภายในบ้านนะครับก็จะมีรูปผู้นำคนปัจจุบันนะ แล้วก็พระผู้ใหญ่ ในสายของ ทิเบตนะ ก็เป็นห้องรับแขกที่ดูแล้วอบอุ่นน่าอยู่นะครับ บ้านหลังนี้ก็สร้างด้วยไม้ที่สวยงามและดูมั่นคงแข็งแรงมากนะ อันนี้เป็นหมู่บ้านสมัยโบราณนะฮะก็สร้างขึ้นไปบนภูเขาเป็นสลับซับซ้อนแบบนี้นะ ก็ดูสวยดีนะครับผมว่าสวยนะครับบ้านแบบสมัยโบราณของชาวทิเบตนะครับ
แล้วก็ฝั่งนี้นะคะจะเป็นรูปถ่ายของสีมาเต็งจูแล้วก็หมู่บ้านเก่าๆ
ก็จะแสดงเป็นรูปภาพใส่กรอบรูปไว้นะ
แล้วก็ฝั่งนี้นะคะจะเป็นรูปถ่ายของสีมาติงจู แล้วก็หมู่บ้านเก่าๆจะเป็นแบบนี้นะคะหมู่บ้านที่เก่าแก่มาก
สาวๆของเรานั่งในโต๊ะรับแขกเลยได้ไหมคะอุตส่าห์มา
อ๋อได้
เขาจะรับแขก
รูปนี้เป็นของเจ้าของบ้านนะครับ ชื่อชิน่าติ้งจูนะครับ ก็เป็นบุคคลที่ได้รับการยกย่องเป็นอย่างมากนะครับ ในประเทศจีนนะครับ
ขนส่งพวกไปค่ะ
มีเครื่องดนตรีของชนเผ่าทิเบตด้วยนะครับ ให้ดูตรงช่องที่เป็นหน้าต่างนะครับ ก็จะมองเห็นเจดีย์รูปแบบของทิเบตอยู่ข้างหน้าโน้นนะครับ ให้ดูหลังคาบ้านหลังที่อยู่ด้านซ้ายมือนะ สังเกตดูจะเอาก้อนหินทับไว้นะก็เพราะว่าบนภูเขาแห่งนี้ลมแรงมากนะ อันนี้เป็นกระเป๋าหนังสัตว์นะครับ แข็งโป๊กเลยนะ อันนี้น่าจะเป็นเครื่องบดยาหรือเปล่าครับ อันที่เป็นวงกลมนะครับ แล้วก็มีข้าวของเครื่องใช้ที่ทำด้วยไม้นะครับ อันนี้มีฟักทองอยู่ตามไร่เต็มไปหมดนะครับ อันนี้ดูภาพในช่วงที่มีหิมะตกนะครับ สมัยโบราณบ้านที่เป็นหมู่บ้านชาวเขาในประเทศไทยก็มีลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ จามรีก็เป็นสัตว์ที่ใช้ในการเกษตรนะฮะเหมือนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายในประเทศไทยบ้านเรานะครับ อันนี้ขึ้นไปบนชั้น3นะฮะบันไดก็แคบมากนะก็ต้องรอให้คนข้างบนลงมาก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยขึ้นไปนะ ชั้น3ก็จะมีรูปของชิน่าติ้งจูอยู่นะครับ บรรยากาศที่มองจากชั้น3ก็เห็นตึกรามบ้านช่องนะครับเป็นตึกรามบ้านช่องไปแล้วนะครับ บ้านของทิเบตในยุคนี้นะครับ ให้สังเกตตรงลูกศรชี้นะครับเป็นลักษณะการเข้าไม้เหมือนศิลปะและสถาปัตยกรรมของชาวทิเบตนะครับและบันไดที่ไต่ขึ้นไปก็เป็นไม้ท่อนเดียวนะครับ มองไปรอบนอกก็จะมีหิมะแล้วก็ฝนตกลงมานะ บรรยากาศของหมู่บ้านชนเผ่าทิเบตที่อยู่บนภูเขาหรือว่าอยู่บนดอยก็ประมาณนี้นะ มีหิมะตกลงมาอย่างพลั่งพลูนะ ก็ไม่น่าเชื่อว่าหิมะตกบนนี้นะครับ ก็มีละอองที่ใหญ่มากนะครับ ก็เหมือนดอกไม้โปรยลงมาจากบนฟ้าเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามและแปลกใหม่นำมาฝากท่านผู้ชมในคลิปนี้นะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่หนาวเย็นและสวยงามเป็นอย่างยิ่งนะครับ คลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง YouTube KLEDLUB นะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ